yíxiàr เนี่ยนะคะ มันจะมีกฎ yíxiàr มันอยู่หลังกริยานะคะ ถ้ามันไม่มีกรรมเนี่ยมันก็มันนะ yíxiàr มันก็อยู่หลังนะอ่ะกริยา แต่ถ้ามีกรรมเมื่อไหร่นะอ่าเราก็รู้รู้ว่ากรรมเป็นอะไรนะกรรมเป็นคำนามเนี่ยกรรมก็ต้องอยู่ตรงนี้นะคะอ่าอยู่หลัง yíxiàr ตรงนี้นะคะอ่านะจะเป็นนามนามวลีก็แล้วแต่นะ แต่รวมแล้วต้องเป็นคำนามนะคะอ่ะอย่างเช่นบอกว่าอะไร ไปผับสักหน่อยผับก็คือจิ๋วปาเวลาดูตัวอย่างเราก็พยายามเทียบกับโครงสร้างนะ มันตรงกันไหมกริยาชี่ไปนะคะ yíxiàr นะกรรมเป็นคำนามจิ๋วปาเป็นคำนามนะ เป็นผับนะร้านเหล้าอะไรทั้งหลายเนี่ยนะคะนั่นเรียกจิ๋วปาหมดอะนะทีนี้ถ้ากรรมเป็นสรรพนามมันนะ ต้องเอาวางตรงนี้นะคะกรรมที่เป็นสรรพนามเนี่ยแล้ว yíxiàr มาวางตรงนี้ อย่างเช่นอะไร รอเขาสักหน่อยนะคะ เนี่ยกรรมเนี่ยคืออะไรเขาเนี่ยเขาเนี่ยถือว่าเป็นสรรพนามสรรพนามคือทาเห็นไหมนะอ่าเติงเป็นกริยากรรมเป็นสรรพนามก็คือทา yíxiàr นะคะเติงทา yíxiàr ทีนี้ถ้ากรรมเป็นชื่อเฉพาะนะคะ ชื่อคนชื่อสถานที่อย่างเงี้ยนะคะวางได้ทั้งสองแบบเลยกริยา yíxiàr บวกกรรมเป็นชื่อเฉพาะ หรือกริยาบวกกรรมเป็นชื่อเฉพาะและ yíxiàr อย่างเช่นไปปักกิ่งสักหน่อยปักกิ่งก็คืออะไรเป่ยจิ้งเอาแบบนี้ก่อนนะแบบบนก่อนนะอ่า yíxiàr ก่อนแล้วก็นะชื่อเฉพาะ去一下北京นะคะอ่านะถ้าเป็นแบบล่างคืออะไรนะอ่า去ก่อนแล้วก็นะชื่อเฉพาะเป่ยจิงแล้วก็ yíxiàr 去北京一下นะคะได้ทั้งคู่เลย